สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่บอกเลยว่าโด่งดังมากๆ นั่นก็คือศาลพระตรีมูรติที่สี่แยกห้วยขวางนั่นเองครับ เอาล่ะคำถามยอดฮิตเลยก็คือ แล้วเราจะไหว้พระตรีมูรติที่นี่กันยังไงล่ะ ให้พรที่เราขอเนี่ยมันสมหวังดั่งใจ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบแล้วก็ขั้นตอนที่ถูกต้องไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือถ้าพูดถึงพระตรีมูรติที่ห้วยขวางเนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือ ใช่เลยครับ เทพแห่งความรัก ที่นี่นะครับขึ้นชื่อมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการขอพรให้เจอเนื้อคู่ ขอให้ความรักราบรื่น ยิ่งถ้าเป็นช่วงวาเลนไทน์นะ โอ้โห คนจะเยอะเป็นพิเศษเลยครับ เรียกว่าเป็นภาพจำหลักของที่นี่ไปแล้ว แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วความหมายของพระตรีมูรติเนี่ยลึกซึ้งแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องความรักแบบคนละเรื่องเลยครับอ่ะเรามาเริ่มจากชื่อกันก่อนเลยคำว่าตรีมูรติเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ แปลแบบตรงตัวเลยก็คือ 3 รูป ซึ่งคำนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญเลย สามรูปที่ว่านี้ก็คือการรวมกันของสามมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาฮินดูครับ ซึ่งก็คือพระพรหมผู้สร้างโลก พระวิษณุ ผู้คอยปกป้องดูแล และพระศิวะ ผู้ทำลายสิ่งชั่วร้ายเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเกิดขึ้น ลองนึกภาพตามสิครับว่าการรวมพลังของทั้งสามพระองค์จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน และเพราะอย่างนี้ล่ะครับพรที่ขอจากพระตรีมูรติได้เนี่ยจึงไม่ได้มีแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะครับ แต่เรียกได้ว่าครอบคลุมชีวิตเราแทบจะทุกด้านเลย เห็นไหมครับว่าขอได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เรื่องการงานให้ก้าวหน้า เรื่องการเงินให้คล่องตัว สุขภาพแข็งแรง หรือแม้แต่โชคลาภโดยรวม ก็สามารถขอพรจากท่านได้หมดเลย นี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงของท่าน เอาล่ะ พอเราเข้าใจความหมายที่แท้จริงกันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่าครับ นั่นก็คือของไหว้ แล้วก็ขั้นตอนการไหว้ที่ถูกต้อง มาดูกันเลย ของไหว้เนี่ยนะครับเขาจะเน้นธีมสีแดงเป็นหลักเลย เพราะเป็นสีที่สื่อถึงความรักความศรัทธา ก็จะมีกุหลาบแดง 9 ดอก ธูปแดง 9 ดอก เทียนแดง 1 คู่ แล้วก็ผลไม้ที่เป็นสีแดง ซึ่งถ้าใครไม่ได้เตรียมมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ที่นั่นเขามีบริการจัดชุดของไหว้ไว้ให้เรียบร้อยเลย ส่วนลำดับการไหว้อันนี้สำคัญมากๆนะครับจำให้ดีเลย ขั้นแรกสุดเนี่ยต้องไปไหว้พระพิฆเนศที่อยู่ข้างๆกันก่อนเสมอ ย้ำว่าต้องไหว้ท่านก่อนนะครับ พอไหว้เสร็จแล้วก็นำของไหว้ทั้งหมดมาวางที่หน้าศาลพระตรีมูรติ จากนั้นก็จุดธูปเทียนแล้วก็เริ่มอธิษฐานได้เลยครับ พอเตรียมของเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้ว ก็มาถึงบทสวดครับ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยที่จะสื่อสารคำขอของเราไปถึงท่าน บทสวดก็จะเริ่มต้นว่า สาธุ สาธุ สาธุนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ของเราให้ชัดเจน แล้วจากนั้นก็บอกพรที่ต้องการไปเลยครับ เอาแบบเฉพาะเจาะจง ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งชัดยิ่งดีนะครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะไปไหว้ต้องไปที่ไหน แล้วเวลาไหนดีที่สุดล่ะอ่ะ มาดูข้อมูลการเดินทางกับฤกษ์ยามที่เขาว่ากันว่าดีที่สุดกันครับ ข่าวดีก็คือศาลท่านเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ สะดวกตอนไหนก็ไปตอนนั้นได้เลย แต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาพิเศษที่เชื่อกันว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดเหมือนกัน และเวลานั้นก็คือ 3 ทุ่มครึ่งของคืนวันพฤหัสบดีครับ เขาเชื่อกันว่าช่วงเวลานี้แหละ ที่องค์เทพจะเสด็จลงมารับฟังคำขอพรโดยตรง โดยเฉพาะสายขอพรเรื่องความรักนี่แหละครับ จะนิยมไปกันช่วงเวลานี้แบบเยอะมากๆ เลย ส่วนการเดินทางบอกเลยว่าง่ายมากๆ ครับ ศาลจะอยู่ตรงสี่แยกห้วยขวางเลย วิธีที่สะดวกที่สุดก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับ ลงสถานีห้วยขวาง แล้วก็ออกทางออกที่ 4 เดินออกมาปุ๊บก็เจอเลย หรือถ้าใครสะดวกนั่งรถเมล์ก็มีหลายสายที่ผ่านครับ และท้ายที่สุดนี้นะครับ ไม่ว่าของไหว้จะจัดเต็มแค่ไหน หรือไปไหว้ในฤกษ์ยามที่ดีที่สุดก็ตาม แต่สิ่งที่เป็นหัวใจจริง ๆ ของการขอพร ก็คือศรัทธาจากข้างในครับ ความจริงใจ ความตั้งมั่นของเราเนี่ยแหละครับ คือพลังที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คำอธิษฐานของเราเป็นจริงขึ้นมาได้